เอาละครับแล้วก็วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่เซ็นทรัลกันนะครับผมในการขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ซึ่งก็สามารถเดินทางไปได้สองทางนะครับเออจากหอพักของผมนะ ก็ไปทางฝั่งกังสดาลแล้วก็ฝั่งเออหอการนะครับผม โอเคงั้นก็ไปเจอกันที่เซ็นทรัลเลยนะครับผม ระหว่างทางก็แวะเติมน้ำมันนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงที่เซ็นทรัลเรียบร้อยนะครับผมก็บินมาไกลเลยแหละ พยายามเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะ อันดับแรกแล้วก็ไปหาซื้ออะไรกินก่อนนะครับผม ก็ลงบันไดเลื่อนมานะผมก็มาแวะซื้อไอศครีมที่เดลิควีนนะแต่ว่าแบบแก้วมันหมดผมก็เลยได้แบบไอติมมากินแทนนะครับผม ก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศการกินบ้างนะครับผมก็เลย เดินออกไปกินอยู่ข้างนอกนะครับ นี่ประทายบรรยากาศมาให้ดู ก็พยายามไปกินที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ เป็นร้านกว้างๆอยู่ ข้างหน้าเซ็นทรัลเนี่ยแหละฮะ บรรยากาศตอนกลางคืนก็ค่อนข้างสวยงามพอสมควร กินเสร็จแล้วผมก็เดินกลับเข้ามานะครับผมก็ จะไปไว้ที่เอ่อวัดสันนะครับซื้อของใช้นิดหน่อยแล้วก็ ไปหาแวะซื้อขนม นะครับมาซื้ออยู่ที่เดอะวัน นี่นะครับก็ได้ขนมมาเล็กๆน้อยๆนะครับผมเอาไว้ไปกินอยู่หอ คือผมก็พยายามถ่ายบริเวณที่ไม่ค่อยมีคนนะครับผมกลัวว่ามันจะผิดกฎ หลังจากนั้นก็ได้ทำการเดินทางกลับนะครับผม